ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดสอน จัดกล่องดินสอเนาะ ก่อนอื่น เราต้องมี กล่องดินสอ อุปกรณ์ที่หนึ่งของเรานั่นเองคือ หนึ่งกล่องดินสอ กล่องดินสอจะเป็นอะไรก็ได้ เนาะ ที่สามก็จะเป็น ยางลบ ดินสออะไรก็ได้ แต่อันนี้เป็น สอง บี ดินสอเปลี่ยนไส้ สองแท่ง ปากกาสองด้าม และกบเหลาหนึ่งอัน เรามาเริ่มจัดให้มันเป็นระเบียบกันเลย
ไม่เอาอะ
เราจะเริ่มเปิดกล่องดินสอโดยเลื่อนสไลด์ แล้วเราก็เปิดออกมา
อันนี้ขึ้นไปไหน
แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาก่อน
ดึงแล้วนะคะ
วันนี้เดี๋ยวมีผู้ช่วย นี่ดินสอมันก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วเราก็
แล้วก็เสียบเข้า
จะ เสียบเข้า
พูดไม่เห็นพร้อมกันเลยวะ เสียบเข้า
เสียบเข้านะคะ เราก็เสียบเข้าอีกหนึ่งแท่งนะคะ
นี่ดินสอ แล้วก็ ปากกา
ปากกา
สองด้าม
เขาจะมีสองด้ามนะคะ
นี่ก็ให้เห็นหน้านะ พูดไม่เห็นมากนะเขาก็เรียกว่าผีหรอก แล้วก็อีกหนึ่งแท่ง
เป็น
สองแท่งแล้ว
สองแท่งนะคะ
โอเค
โอ้ยเอ้ยเกาหัวยังกับผี
เกา
เลยกันแล้ว มา ชุดต่อไปคือดินสอนะคะ แบตเชื่อม <laughs> แบตเสื่อม
โอ้ยไป
ไหนกดอันไหนอะ
แบตมันจะหมดเฉยๆนี่
เสร็จแล้ว เราก็เติมด้วย ยางลบนะคะ
เราก็จัดดินสอไปเสร็จแล้ว เนาะ โอ้ยเข้าไม่ได้ อ่ะ
เราทำหมดแล้วนะคะ
ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยว จะมี
นี่เราก็จะได้อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็พักไว้ก่อน แล้วก็จะมี
ยางลบ
ยางลบ
กับ
กบ
นาง
กบ
กบ
ลบ
เสา
เหลา
นางสู่สาว
เราไม่ใช่กบเสา มันก็จะอยู่แค่เหลือแค่ชั้นเดียวแล้ว แล้วก็ ใส่อีกไว้ตรงไหนก็ได้ แต่ให้มันมีระเบียบ นี่ ของหนูก็จะเป็นอย่างนี้ ระเบียบ
ค่ะเฮียเฮีย
แล้วก็เอาอันที่เราพักไว้
ไอ้สุดหล่อมันชื่ออะไร
เมื่อกี้นี้
เฮีย
เสียบเข้าไป
เข้าไป แล้วเราก็เชิญ
ย้ายไปไหนอะ มอง
ปิด
นี่ใส่
นี่นะคะ
ใส่เข้าไปแล้ว
เราจะให้มีระเบียบเรียบร้
แล้วก็ปิด
อย
เลื่อน
เลื่อนนะคะ
ก็เปิดไม่ได้แล้วดู
เปิดไม่ได้แล้วนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย